จุบสวัสดีครับผมโรเบิร์ตบัชเชนนะครับอยู่ใน map SkyBlock นะครับเซิร์ฟ SkyBlock กับคุณ
FordKungz นะ
อ่าฮะวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวผม แล้วก็เข้าสู่วันที่3แล้วนะ ก็เดี๋ยวให้โรเบิร์ตนะ ไปเติมพื้นที่
เรียก ชื่อจริงก็ได้
ม็อบ
เอ้ยเรียกชื่อเล่นเราก็ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ไม่เป็นไร
เรียกว่า
ก็ให้โรเบิร์ต ไป
อ่าฮะ
เติมตรงนู้นนะแล้วผมจะทำ
อ่าฮะ
ฟาร์มต่อ โอเค
เอ้ยเรียกเราว่าแบมก็ได้ไม่เป็นไร
เออเลือกแบบกันนะ
เรียกโรเบิร์ตมันอยู่ยังไงไม่รู้
โอเค
เอ
โอเค
จุบุจุบุ
ปึ๊บปึ๊บ เราจะมาโอ้โอ้โอ้มัน มาขยายต่อเลยนะ
เออฝนในกล่องนั้นเราขุดได้เพชรด้วยใส่เพชรไปแล้ว จริงๆนะ3 เม็ด
โอเค
เอ้ยนายดูคลิปยังเมื่อวาน
ดูแลวดูแลว
เอาไป ฟักทอง
ปักทอง อืม ยังไงดีวะเนี่ย
โอ้โห
โอเคโอเค เดี๋ยวต้องใช้ดินนะ
อ่ะเออฟอร์ด
ดินก็มีเยอะ
ถ้าจะเอากระจกเอาในกล่องนั้นเลยกล่องเล็กๆอ่ะกล่องที่ใส่ของ
กระจกอ่ะ
อ่ะฮะ มี64เออมี60อันนะรู้สึกนะ
เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ย
มีคนใจดีให้มายืนที่ spawn เห็นปะ
ว้าว
มีคนโยนให้เฉยเลยไปยืน
อะไรนะ
AFK ที่ spawn แล้วก็เห็นปะ
เออโคตรดีเลย
อ่ะฮะยืนให้ คือมันโยนให้เฉยเลยอ่ะก็ ดีใจมาก
สาม สี่ห้าหก
มันเป็นกระจกสีขาวนะไม่ใช่กระจกใส
หนึ่ง อ่ะชื่อ สอง สอง สี่ห้า แปด เอ็ด โอเค
อ้าวชิบหายหินหมดปั๊มหินแป๊บ เออพอเวลานายใส่คลิปแล้วนายใส่ฟอร์ดแล้วใส่เพลงไปทั้งคลิปเปล่า
ฮะ
แล้วนายใส่เพลงไปทั้งคลิปเลยเปล่าหรือว่าใส่เฉพาะตอน3ท่อน
อะไรนะ
เพลงเวลาอัดคลิปอ่ะใส่เพลงทั้งคลิปเลยไหม เอิม
หนึ่งวันนั้น
ตามนั้น จุบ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  จุบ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 
แล้ว
อ่ะ
ทำอะไร ไอ้นั่นอ่ะ
กำลังจะ
แป๊บนึง
จุดเกิด monster
ไอ้ที่ฉลอง10,000อ่ะ
ก็อัดเสร็จแล้ว เราทับเราสร้างแบบไว้อะแล้วก็ฉลองนิดหน่อยเป็นระเบิด
ฮะ อ๋อ
เป็นระเบิด10,000 sub สร้างมาเล่น เดี๋ยวถ้าเราไม่ทำคลิปนะอาจจะมี คนที่ sub อ่ะจะมาว่าเดี๋ยวถ้าฉลอง
เออ เชิบ
ไอ้ฟอร์ดในตรงนี้เปล่าไอ้ที่ตอนที่ YouTube มันทำอะไรไม่รู้อะที่มันลด subscribe อะ ตื่นมาเชื่อป่ะ subscribe หายไป200-300เลย สะดุ้ง เห็นเขาบอกว่าเขาเป็นกันหมดเลย
แป๊บนึงนะ
อ่ะฮะ เฮ้ยว่างไหมเนี่ย
เชิบ
เดี๋ยวถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
ว่างอ่ะ
ใส่ emerald ไว้ในนี้นะในกล่อง
ได้ได้ เชิบ โอเค ชึบ แล้วก็ มีน้ำอยู่นี่ น้ำแล้วก็ เอ้ย
ประเทศไทยมันร้อน
ให้ทำเป็นฟาร์มนั่นดีกว่า
อืม
ไผ่ต้นไผ่
อ่ะเดี๋ยวไอ้โบเห็นสก่อนเพราะเราจะทำฟาร์ม monster ไง
เฮ้ย ชึบ
พื้นที่โคตรใหญ่เลย รู้สึกว่าเปลืองหินโคตรเลย
ไหนหินวะเนี่ยโอเค
แต่ไม่เป็นไรน้อยหินเพราะเราปั๊มได้อยู่แล้ว
มีหิน เดี๋ยวไปขุดเองอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราขุดเองปั๊มไม่เป็นไรปั๊มแบบว่านิดเดียวหรอกพอเรามีโอกาสเราจะได้แร่อื่นไง
อะไรนะ
ไม่ถ้าเราไปขุดมาเนี่ยแล้วบางทีมันอาจจะได้แร่อื่นได้ไง ได้เพชรด้วยบางที อย่างที่นายบอกอะที่มันจะสุ่มออกมา จุบจุบ จุบจุบ จุบจุบจุบ ตุ้มเฮ้ยจะตกไหมวะ โอ้ไม่ตกละ อาจูบุอาจูบุอาจูบุ จูบุจีบิจูบุ เฮ้ยเอาเย็นแมดเอ้ยหินหมด
โอเค ชึบ
จึบจึบ เรามาเล่นมาวัน
นี่
ที่นี่พัฒนาไปถึงเลเวล100แล้วมั้งเนี่ย
ปุ๊บ ปุ๊บ ปั๊บ
ฟอร์ดเอามาจากไหนอะ
ต้องการที่ขุดดิน
เออฟอร์ด
มีไหมเนี่ย
ฟอร์ด ฟอร์ด ฟอร์ด
อ๋อมีจะเจอละ
ฟอร์ด ฟอร์ด ฟอร์ด
อะไร
ฟอร์ด ได้ยินเปล่าเออเอาแตงโมมาจากไหนอะเยอะโคตรเยอะอะ
ฮะ วัด
แตงโม
อะไรนะ
แตงโมเอามาจากไหนเยอะอะ
อ๋อ ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินอยู่ แล้วแตงโมเอามาจากไหนเยอะแยะอะ โคตรเยอะเลยแตงโม
มีคนมันแจก
แจกเหรอเออเหล็กด้วย เข้ามานี่ยังโคตรอึ้งเลยเหล็กเยอะมาก
เหล็ก เหล็กไปซื้อต้องไปดูใน part 2แต่ยังไม่ลงคลิป
อ๋อตามนั้น เดี๋ยวเราเก็บข้าวก่อนนะ
อ้าวดินหายไปไหนหมดเนี่ย
เดี๋ยวเราจะรอคอมเมนต์เนาะ
ชื่อ
บอกแล้วจะตามไป
ได้
จะ
เดี๋ยวยังไม่ลงเลย
คลิปดองแล้วไม่ค่อยมีเลย <laughs> ไม่ค่อยว่างอ่ะ
ชื่อ
เอาเฮ้ย
แค่นี้พอ
ฟอร์ดแล้วนายได้ยินเสียงเราชัดหรือเปล่ารู้สึกเน็ตจะไม่
ฮะได้ยินได้ยิน
ชัดนะ อ๋อเดี๋ยวพูดอะไรนายไม่ค่อยได้ยินแปลว่าเออ เน็ตอาจจะมีช้าๆบ้างนิดหน่อย ก็ช่างหัวมัน
โจ๊กผิด ได้เอาไม่ไม่ไม่
อะไรครับ
ชึบ
จึบ เฮ้ยขนมปัง ขนมปังเซตแรกของ ขนมปังเซตแรกของแมปนี้เนี่ยมาถึงแล้ว4อัน จึบ นายโคตรเทพอะเล่นในเทพมาก
ชึบ
เรานี่คือแบบว่าเล่นแบบไปเรื่อยๆ
ชึบ เอ ฟาร์มไผ่ก็จะเสร็จแล้ว
อ่าฮะ อยากได้ redstone นะเราอยากทำฟาร์มไผ่อัตโนมัติ
ไม่อัตโน
เออขุดเองก็ได้นะ
ไปเดี๋ยวค่อยทำอัตโนมัติตอนแบบ
แบบจะเรื่องมัน
ตอน <coughs> ตอนรุ่งเรืองอ่ะแบบ <laughs> รุ่งเรืองอีกแล้ว
นี่ก็คนนี่เราว่าก็รุ่งเรืองใช้ได้แล้วเนี่ย
ตอนแบบ เอ่อ ตอนรวยกว่านี้
ตามนั้น
แต่ <coughs> มันใช้แค่เหล็กใช่ไหมแบบใช้ในการครับไอ้พิสตันอ่ะไอ้
อ๋อใช้
ที่ดันอ่ะ
เหล็กใช้เหล็กแล้วก็ redstone ด้วย ไอ้แดงๆอ่ะ
เออ
มีอยู่ใช้ไม้ด้วย
เลส
ใช้หินหยาบด้วย
เฮ้ยเราจะเอาไผ่
แต่อย่าเพิ่งทำก่อนได้เพราะมันอาจจะเปลืองทรัพยากรตอนนี้ยังไม่ค่อยรวยมาก
เอ๊ะเจอ ชึบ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 
ชึบ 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 ชึบ
โอเค
ชึบเมื่อก่อนเกาะเรานี่แบบว่าใช้อุปกรณ์หินใช่เปล่าตอนนี้แม่งมีเหล็กเยอะชิบหายแล้วใช้แบบนั้นได้เลยนะ
เรียบร้อย
เอ้ยเป็นหวัดเปล่า
อืม เดี๋ยวเราค่อยคำเอ้ย <laughs> ค่อยทำกล่องที่เก็บเฉพาะไอ้พวกเนี้ย
นะ ไอ้พวก นี้คือ ไอ้พวกนี้มันคืออะไร
ชึบชึบ โอ้ย นึกว่าตก
<laughs> อย่าตก
หนึ่งสอง
จะ
เอ
ชิบุ ชิบุ เออฟอร์ดสมมติถ้าเราต้องการว่าไปกองอื่นได้ไหมอะ
ได้ได้
แบบว่า
มันต้องรอมันต้องพิมพ์คำสั่งวาร์ปอ่ะ
ปวด อ่า
ก็คือต้องมีคนแบบ
แบบ
เหมือนกับประกาศว่าให้วาร์ปนี้จะไปนี้อะไรประมาณนี้
แล้วเราพิมพ์ชื่อคนไม่ได้เหรอ จะอะโลโล เฮ้ย redstone redstone อาจจะอะเฮ้ยเข้าตัวไหมวะ เฮ้ยไม่เข้าตัว ลาวา ซาด อะโตเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะ โคตรเสียดาย redstone เลยเมื่อกี้แม่งโคตรเยอะขุดแล้วมันเหมือนว่าได้เป็นก้อนเลยแล้วก็ขุดปุ๊บ เข้าลาวาหมดเลย เฮ้ยได้เพชรได้เพชร เฮ้ยเพชรเพชรเพชรเฮ้ยได้เพชรด้วยคราวนี้ เออฟอร์ด
ห้า
นะฮะแล้วเพชรขายแพงไหมอะเทอมนี้
ไม่แพง
ไม่แพงเหรอเอา นั้นจนทิ้งนะ
มัน ถ้าไปขายกับร้านค้าเซิร์ฟมันไม่แพง
อ่า
แล้วขายให้คนทั่วไปอะมันแพง
แต่ถ้าซื้อแพงไหม แบบขายอ่ะแบบเชื่อไหมเออแบบซื้อก็แบบว่าสอบเอ้ย shop ของเซิร์ฟเวอร์อ่ะเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
ลองกด shop ดู
อ่า
slash shop
อ๋อ ตามนั้น จุบอ๋อนี่ไง
กี่บาทกี่บาท มันมีขายมาเลยนะแต่มันแพงมากไปซื้อร้านค้าทั่วไปดีกว่า
เหรอ ถ้าเราขายนะอะไรวะแป๊บนึงนะถ้าเราขาย20เหรอ sell มันคือขาย20แล้วก็ buy
ทางที่ดีคืออย่าขายไม่คุ้ม
ใช่ไม่คุ้มไม่คุ้ม แล้วที่ดูมันขายต้อง800อ่ะ เอ้ยแอดมินแม่ง ไม่คุ้มเลยเพชร
มันต้องขายให้คนทั่วไปนะมันจะคุ้ม
อือฮึ
ไอ้พวกตลาดแบบนี้มันอ่าเขาไม่ มันแบบไม่มีใครใช้อ่ะ
อ่าฮะ
มันไปซื้อขายกันเองมากกว่า
อ่าใช่เพราะมันแพง เงินเฟ้อมากใน Minecraft อัตรา เฮ้ยได้ทองขุดทองเออเจอออก
ดินหมดโอ้โห
เออฟอร์ดทำไหมเออแล้วเปิดเทอมวันไหนอะ
จึบ อื้อหือ เราจะใช้ดินแบบฟุ่มเฟือยเลยนะมีเยอะมาก
โอเคเออฟอร์ดเปิดเทอมวันไหน
อะไรนะ
เปิดเทอมวันไหนเหรอครับ
1 สิงหา
1 สิงหา อืมจริงดิ จริงเปล่า
เหลือเวลาว่างอีกเยอะ
โอ้โหพฤษภาแล้วก็เปิดแล้ว
แต่ของเรามันไปปรับพื้นฐานวันไหนไม่รู้
ของเราปรับพื้นฐานเออโรงเรียนทั่วไปนะของเรา เออแล้วนะเราอย่าบอกโรงเรียนดีกว่าเนอะเดี๋ยวเขาอาจสงสัยคนที่ดูคลิป
เออเราจะไม่บอก
มันเป็นข้อมูลส่วนตัว
ปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยตอนนี้เราถ่ายเปิดกล้องอยู่ไม่เป็นไร
เปิดกล้องคือแบบเห็นหน้าเลยอะ
ไม่พูดเล่นไม่ <laughs> ไม่เปิดก่อนยังไม่ขนาดนั้นได้ ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ
แต่คนที่เขาดังๆเขาเปิดหน้า
หิวหิว ชื่อโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
เริ่มมืดเลยอะ
เออฟอร์ดแล้วตอนนี้
แต่มันนอนไม่ได้
ฟอร์ดไม่ได้อยู่บ้านใช่ปะแล้วฟอร์ดเล่น
อยู่บ้าน
เอาอยู่บ้าน
อ่า
เอาแล้วนายเล่นแล้วนายยกคอมมาเลยเหรอ โน้ตบุ๊ก
ก็ มาถึง คอมเราอยู่บ้านนะ
อ่าฮะ แล้วตอนนี้เล่น
ในคอม
ในคอม
อ่า
What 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 the fuck บู ไม่เอาแล้วมุกนี้
What the
เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์
คือ
นะฮะ
คือไอ
บาบา
ตอนที่เราจะเปิดเทอมคือเราไม่มั่นใจจะซื้อโน้ตบุ๊กหรือยกคอมไปเลย
โอ้โห
อะไรต่อวะเนี่ย
แต่ถ้าเป็นคอมแล้วมันเล่นได้ระยะยาวกว่า
ทำ
มั้งนะ
ใช่แล้ว งั้นคอมยิ่งเน่าอยู่ของเราตอนเนี้ย
นี่เราเล่นในโน้ตบุ๊กเนี่ยมันลำบาก <laughs> ร้อนหมดแล้ว
อืม
เฮ้ยมี skeleton เกิดแล้ว
อูเซลแซน
นายเห็นเปล่า นายเห็นเปล่ายืนตรงพรวดเลยเมื่อกี้ปื๊บมึงหลบหลบแบบพ่อมึงเหรอเอ้ยเอ้ยอะไรมึงเนี่ย เฮ้ยมึงอย่าตกดิไม่ไม่ไม่มันจะสไลด์ตกแล้ว skeleton ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
อย่าให้มันตกอย่าให้มันตกไม่
อ้าวตก
ตกมันตกเฮ้ยอดอดคือว่าอดได้ปุ๋ยเลยจะเอาปุ๋ย โอ้
<laughs> ไปซื้อได้เดี๋ยวหาให้เลย
โหไม่เป็นไรของฟรี เห็นเปล่ามันสไลด์เมื่อกี้โคตรเมฟ
เออ
เมื่อกี้ขอโทษด้วยคำหยาบมาเต็มเลย <laughs> หลุด ช่องฟอร์ดมีคำหยาบได้เปล่า
ตึบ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 
ได้ใช่ไหม โอ้ฟอร์ด
ครับ
ช่องฟอร์ดมีคำหยาบได้นะ
ได้หมดได้หมด
ช่องเรา
แต่เราไม่ค่อยพูดหรอก
ช่องเราค่อนข้างมี นะเราไม่ค่อยพูดเท่าไหร่หรอกมันจะหลุดบางที ไม่ได้หรอก
What ต้องการแซน
ได้เนาะ
ที่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ปิ้ว
หาหิน obsidian ไปนรกไปขุดเยอะๆ
ปึ๊บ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  TPA อืม เหมือนไอคนนี้มันจะขายนะ
ใครเหรอ
ไม่มั่นใจว่าขายไหม
ขาย hopper
เฮ้ยเฮ้ย ใครขาย hopper นี่ ถ้าเราจะทำขายขายได้นะเรามีเหล็กเยอะ
อ๋อ คุ้มเปล่า
เออ ถามhow much you want ถามยังไงว่าแบบต้องคุณต้องการเท่าไหร่เนี่ย
แต่ก็ระวังโดนเกรียนได้นะแบบเหมือนว่าให้ของปุ๊บแล้วมันวาร์ปหนีมาเนี่ย เซิร์ฟไทยเจอบ่อยมากไอ้พวกเกรียน ต่างชาติไม่ได้มี
Hi เออถามว่าคุณต้องการเท่าไหร่
ถ้ามันตอบมาว่าหนึ่งดอลลาร์
มันไม่ตอบเว้ย
เก็บอ้อยนะ
มันไม่ตอบ
ไม่ต้องขาย
เดี๋ยวชั้นสองทำเป็น ตะบองเพชร
อือฮึ
อัตโนมัติไปเลยเฮ้ย เอออัตโนมัติ
โอ้เรียบร้อยอ้อยเก็บไหนล่ะ
ก็เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
ฟอร์ดแล้วอ้อยเก็บไหนอะได้มาเต็มเลย
เดี๋ยว
ได้มาสิ
อะไรนะ
ได้อ้อย
เก็บในกล่องนี้ก่อน
อ่าฮะ อืมโอ้สรุปว่านายวับได้
ได้ละ
แล้วเราทำได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายสัส
ตก
อะไรของในตัวมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> ดีเก็บอ้อยแล้วนะ โอ้โห ตายอย่างควายมากเลย อือหือตายได้ไงวะ
<laughs> ชึบชึบ
อือหือ อือ ตายแบบส้นตีนมาก
มีหินไหมเนี่ย
ซึ่งอยู่ในกล่องนะเดี๋ยวเราปั๊มเพิ่มเองไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวใช้นี่ก่อน
อืมส้นตีนมาก ดีนะเอาอ้อยออกแล้ว
โอเคมาแล้วมาแล้ว
อะไรเดี๋ยว
เอาซ้ายไม่พอเนี่ยลืม โอ้ my god
ทรายก็ไม่รู้จะหาที่ไหนนะหาได้แต่หิน
ฉัน ตายหายังไงดีวะเนี่ยอืม
ทรายเกิดจากอะไร
ว่ามันไม่ได้เกิดจากอะไรมัน ต้องพูดยังไงวะเนี่ยลอง warp sand ดูเผื่อเจอโอ้ my god
โอ้
มันไม่ขายอะร้านนี้
ชึบ
ร้านนี้มันขายดินอะ
ขายได้ละขายเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวเรา
อ่า
สร้างที่กันแล้วกันนะอัตรา
20บล็อกเอ้ย4บล็อก20
เดี๋ยว20ถูก ถูกหรือแพงเนี่ย
เออ warp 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 shop shop shop
เอออากาศร้อนชิบหาย เรานั่งเหงื่อออกเต็มหมดแล้ว
อืม ต้องการทราย
ทรายจงมาหาข้าหน่อย้
โอ ยไม่มีใครขายบ้างเลยวะ
อืม
อืม วูเซล แซน ถามสองรอบแล้ว
ให้ถามมาแล้วเอ้ยเรายังไม่เห็นขึ้นมาเลยอะ ข้อความ
เฮ้ ไอดูที่แชทดิมีไหมไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย นี่
สมมติถ้าใครพิมพ์มามันก็จะขึ้นหมดแล้วแชทเพราะทั้งเซิร์ฟมันจะเห็น
อีกรอบนึง เห็นเห็นยังเห็นยัง
ยังเลย What
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเค
ฮาร์เปอร์
ฟอร์เห็นเปล่าเราจะพิมพ์นะเราจะลองพิมพ์ดูฟอร์เห็นเปล่า
ไม่
เราจะพิมพ์ตัว G ไหมนะ เห็นไหม เห็นเปล่าตัว G
ไม่แบบนึงไม่เห็นอ่ะ